สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาคอมโบให้พยัคฆ์ขาวกันนะฮะ ก็ เสือส้น ตอนนี้เราจะมาลองเริ่มสายโจมตีกันก่อนนะครับว่าคอมโบมันจะไปรอดไหม โดย Leon Claw ก็มีคอมโบเหมือนกัน เราจะลอง Leon Claw สายตีนะฮะ 360 แฟตนะครับ กับ Drigerslash หรือว่าพยัคฆ์ขาวนะฮะ 360 แฟต เช่นกัน ซึ่ง ถ้าโดยรวมตัว base Leon Claw ถือว่าจะหนักกว่า Drigerslash นิดนึงนะฮะ แต่ เรา จะเอามา ลองตีกันนะครับ เตรียมสนามแป๊บ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรูปแบบการวิ่งของ Leon Claw นะฮะ Leon Claw 360 แฟตนะฮะ เข้า Extreme Line บ่อยมากเลยเนี่ย โอเคครับ ในส่วนต่อมานะฮะ Drigerslash นะ มันจะวิ่งยังไงไปดูกันเลยนะฮะ โอเค ต่อมานะฮะศึกเดือด Leon Claw นะฮะ กับตัวพยัคฆ์ขาวนะ เราก็จะมาลองวิ่งกันนะฮะ โดยรอบแรก Leon Claw จะอยู่ด้านขวาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มวิ่งกันเลยนะฮะ 1 2 3จะอยู่ใครจะไปนะฮะ อ้าว ใครจะหมดแรงก่อน อ้าว หมดคู่เว้ย อ่ะ รอบสองสลับด้านกันมาเฮ้ยล่วงเลยอะ หมดแรงจริงด้วย มา สลับด้านนะฮะ วิ่งกันใหม่ นะ 1 2 อ้าว ซะงั้นนะฮะ แย่เลย โอเคครับ โดยรวมนะฮะ ระหว่าง Leon Claw กับพยัคฆ์ขาวก็ ไม่ได้แพ้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพูดถึงความแรงน่าจะเท่ากันอยู่ที่ใครเคาน์เตอร์ ใครดีดอีกฝ่ายกระเด็นก่อนนะฮะ ถ้าไม่มีใครดีดกันก่อนเนี่ยก็อาจจะหมดแรงทั้งคู่เนาะ อันนี้ก็ลองไปปรับ combo กันดูนะฮะ อาจจะให้ใช้ low flat ก็ได้ให้มันโหลดเตี้ยอีกนิดนึงนะ หรืออาจจะเพิ่มความดุดันด้วยการอาจจะใส่รัชเชสพวก 7 หรือ 8 นะ เพื่อเพิ่มความมั่นคง เพราะว่าในส่วนของด้านใต้ของดิกเกอร์และของ Leon Claw มันจะ balance มันจะแบบว่าแทบจะเท่ากันนะฮะ กันแค่อย่างเดียวใครกันโดนงัดนะ แต่เรื่องเคาน์เตอร์น่าจะแรงพอกัน ก็ลองไปปรับ combo ดูนะฮะ เดี๋ยวถ้าเรามี combo ใหม่ๆเราก็จะมาสาธิตมาลองเล่นกันนะครับ ใครอยากได้ combo ไหนลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ คลิปนี้มีความยาวแค่นี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ